เฮ้ยคุณเป็นนินจาเหรอ
แป๊บนะผมเคี้ยวเนื้อแดดเดียวก่อน
เคี้ยวเนื้อแดดเดียว
เฮ้ย
เกิน
กินเนื้อแดดเดียวตอนนี้นะ
แบ่ง ไม่แบ่งบ้างอ่ะ
เอาล่ะเมื่อกี้
ครับ
ตายไงรู้สึกไม่ได้เล่น <laughs> ตายว่ะ
ใครแบกเมื่อกี้พี่เบิร์ดเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
ผมจะบอกว่าตอนผมตายอ่ะผมก็ส่องกล้องไปเรื่อยไปเรื่อยนะไอ้สองคนนั้นอ่ะมันทะเลาะอะไรกันไม่รู้เถียงอะไรกันไม่รู้ <laughs> แล้วไม่ทำอะไรเลย ไอ้เอกก็แบบเดินเจอเทียนสี่เล่มลวดไอ้พวกนั้นทำอะไรกันวะ
เออก็มองไม่เห็นนี่หว่ามัน
ทะเลาะกับผีอยู่มันเดินมาไม่พักเลยเนี่ยโถ
ทะเลาะกับผี โอเค
ทะเลาะกับผีดิ
เออ
ไปไปไปเดี๋ยวเคลียร์เนื้อเสร็จยังเคลียร์เนื้อเสร็จยัง
เดี๋ยวอันนี้ hard เหรอ
hard
เอา hard เลย
hard นี่กี่เล่มวะร้อยเล่มหาเทียนร้อย
ฮาร์ดล็อกเกอร์
เอ้ย
เฮ้ย
คุณชื่อ Heartrocker ก็ต้องเล่น hard เดี๋ยววะใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเด็กๆบอกว่า
ถูกต้องเลย พี่เบิร์ดแปลฟังหน่อย
โอเคเริ่มเป็นกันแล้วนะเริ่มเป็นกันแล้วนะ เมื่อกี้แม่งเผลอไปกดเกิดนึกว่าจะเกิดได้แบบแยกๆกันโอ้โหแม่งใช้ร่วมกันนี่หว่า
เจออะไรเนี่ยเครื่องราง
เครื่องรางของเหมือนเอกบอกว่าเอาไป
ฉันตื่นมา
warp กับจ
ฉันุตื่นมาในความมืด
ด checkpoint
ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน อยู่โรงเรียน
โรงเรียน
<laughs> skip เลย <laughs> เนื้อเรื่องเดิมเลย
ไปเลยผมเล่นเป็นแล้วว่ะกู
โอเค
มา
เอาเฮ้ยไปด้วยดิ นำ
ไหนตามมาเลยตามมาเลย
เออนำดินำดิ
บอกไว้นี่ไว้ก่อนไอห้องที่มันล็อกประตูไว้แน่นอนการันตีเลยมีแน่นอนเทียนต้องหากุญแจมาครับ
มีเทียน
นี่
อ่า
มันมีเทียนอยู่นะเห็นไหมหน้าโต๊ะคอมเลย
มียัง มียังกุญแจ
เออว่ะจริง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 
ที่เดิมที่เดิม
มีจริงอันนี้มีจริง ตามหากุญแจเลยครับ
เอา mark ไว้ก่อนไหม
เฮ้ยผมนี่
เนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เจอไอ้พวกเฮ้ยทำไม
เสียงอะไรมีคนมา
โอ้ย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 
เฮ้ยซามูไรมาซามูไรมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
ซามูไรมา
เฮ้ยตู้หนึ่งขอตู้หนึ่งละ
เออ
เข้าแล้ว
มีตู้หนึ่งละ
ปิดไฟปิดไฟ
เข้าตู้แล้ว
สมุไรเข้ามาแล้วเอาใครย่ออยู่ใครย่ออยู่น่ะ
มันเดินเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมันคนตู้นะระวัง
เอาไปเอาชิบหายเอ้ยมันไม่รู้ต้องย่อได้ด้วยล่ะไอ้บ้าเอ้ย
เอ้า ตะกิดตายคาตู้เหรอ
ใช่ดิ
คาตู้เลย
เอ้า
โหมดหามันตายคาตู้นี่
ผมไม่ได้อยู่ใน มันไปยังมันไปยังมันไปยัง
เอาทำไม
มันเดินออก
ไปแล้ว
แล้วทำไมมันไม่
ไปแล้ว
พี่ไม้ชุบได้ใช่ปะ
เห็นเอก ทำไมมันไม่เห็นเอกก็เอกนั่งอยู่นี่
ผมปิดไฟแล้วผมก็นั่
โอ้โห
งหลบอ่ะ
จะเปิดประตูเข้าไปกลาย
อะไร
เข้ามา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 
เป็นปิดประตูใส่หน้าตัวเองโอ้ย
เอ้าทำไมผมชุบได้แล้วอ่ะ
ก็พี่ใส่กันได้ไงพยาบาล
อ๋อใช้ร่วมกันเหรอ
มันมาใช้ร่วมกันทางตี้
โอ้ดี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 
โหโคตรดีเลยว่ะเนี้ย
หนึ่งคือหนึ่ง
ดีดี
perk อะได้ยกตี้
เฮ้ยใครเล่นดนตรีอ่ะ
หนึ่งเปิดได้ยกตี้เลยเหรอ
ได้ยกตี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ยกเลยยกเลย อะไรเหรอ
มีภาพ
ยกตี้ก็ยี่ตก
มัน
เอ้ย
เฮ้ยอย่าบาจ๋าโอ้โห
แล้วยี่ตกก็คือ
ยกตี
ตี้หยก อะไรวะ
ยกตีก็คือที่หยด
ปวดหัว ที่หยด
เฮ้ยมันเบลออะไรวะ
ซูว่าซามูไร
ผมมึนงงมากเลยว่าตื่นขึ้นมาทำไมผมอยู่ที่นี่
ยัง
เดี๋ยวยังแปลอีกเหรอ
งงเลย
ยังแปลไม่เสร็จอีกเหรอ
ที่นี่มันคือที่ไหน
โรงเรียน
โรงเรียน
อ๋อโอเค
โอ้ถ้าเกิดเรากดไฟอะลาร์มแล้วผีมันจะมา
มันคือการล่อตีน
โอ้แล้วรอบแรกนี่กด
กดอ่ะ กดไป
กดทำไมเนี่ยโอ้โหเอ้ย
โอ้ย ไอ้เคอร์ไมจี้เนี่ยโอ้โ
ก็
คือไมซี่
ห
พอมันมาเราก็หนีไปที่อื่นไงเข้าใจไหมเราล่อไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อมีอย่างนี้
อารามล่ออารามล่อปิดตูด้วย
มี มีทริคมีทริค
ไม่เจอกุญแจทีว่ะ
ปิดไฟปิดไฟ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้พวกขโมยอ่ะเหลือของให้มั่ง <laughs> ไม่มีเลย
เออ ใครเก็บของโคตรไวใหญ่รู้
ฐานเธอไม่ได้คือมีทองมีฐาน
ไม่มีไม่ได้เลยเล่น hard ของไม่มีอ่ะ
จริง
อังกฤษกางเกง
แล้วใคร
ใครกด
ตูดขาย
ไปกดอะไร
อีกแล้ว
เอาอะไรอี
เนี่ย
เนี่ย
กวะน่ะไม่ได้โกรธ
โอ้
ไปไหนไปไหน
กูมี ไม่รู้นะกูมีหลักฐานเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยไอ้นี่ใครเฮ้ยเฮ้ยอีวา
ใคร
ไม่ใช่
เกมเมอร์
ไม่รู้
เดี๋ยว
ใครไม่รู้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ของ
โชว์บัตร
ไม่ใช่
ปลอมของ
โชว์บัตรโชว์บัตร
ผม
ปลอม
โชว์บัตรก่อนโชว์บัตร
เอาทำไงอ่ะ
spacebar โชว์บัตร
เฮ้ย
ผมถือนี่อยู่
ใครตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
อุ้ยมันหักคอวะ
เออ
เฮ้ย มันเข้ามาแล้ว
ใครอยู่
ไอ้ไม้เข้ามาก่อนมึงมีชุบอ่ะเอาไปก่อน
เฮ้ย
หายแล้ว
ทุกคนชุบได้ทุกคนชุบได้หนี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 
เอา
ผีอะไรวะน่ะ
ใครล้มป่ะ
มันไม่มีหัว
มีใครล้มป่ะ
ผมเจอกุญแจ มีคนล้มไหมเหรอ
ไปไปไปหนีหนี
ไม่ล้มไม่ล้มมันแต่มันไปแล้ว
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สตันก่อนนี่ไงสตันแม่งเลยพี่ไม้ไหนเกิดยัง
ยังพี่ไม่ตาย
ผมยังไม่ผมไม่ตายผมไม่ตายผมแอบตู้
อ้าว
ไม่มีใครตายไม่มีใครตาย
ชิบหายแล้วแล้วกูมาทำไมวะเนี่ย
เอ๊ะว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวจริงตัวจริงตัวจริงตัว
ว้าย
อย่าอ๋อตัว
จริงตัวจริงตัวจริงตัวจริง
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ตัวจริง
วิ่งวิ่งวิ่งแล้วเอาชิบหาย
โอ้ โห
ไอ้เหี้ยข่าววิ่งใส่อีก
แล้ว ชิบหายแล้วทุก
อีกแล้ว
ตกใจหมด
คน
เฮ้ยกองพยาบาล
โอ้ย
เดี๋ยวกลับไปช่วยเดี๋ยวกลับไปช่วย
โอเค มาเร็วๆนะ
ผมกลับไปช่วยดีกว่าป่ะ
ช่วยไหม ช่วยไหมก่อนนะโหผีเยอะ
ไปมีที่พ่นอยู่มีพ่นอยู่
โอเค
ผีเยอะจังวะ
มีคนมาพี่กิ๊ดมีคนมาพ้นเลยพ้นเลยสวยไปละ
เดี๋ยวนะเอา
ไอผีตัวปลอมอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เลย
มีผีหุ่นกระบอกกำลังมา มองไว้อยู่
ชุดก่อนชุดก่อนชุดก่อน
ชุบ ผมกำลังชุบ
เฮ้ยซามูไรมา
ผมกำลังชุบอีกที
โอเค
เร็วๆผมไปใจนี่ซามูไรมา
ไปไปไปหิวกระบอก
มอง
โอ้
กลับเลย
หน้ามัน
โห
มอง
ผม
โอ้ย
ต้องเข้า
สมุไร
โอ้ย
ตู้ว่ะ
มา
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ย
ผมต้องเข้าตู้ว่ะผมวิ่งไม่ได้ผมสติหมด
ที่ฉีดหมดแล้วเอา
ไม่นะ ผมเปิดประตูนี้แล้วกันมาเข้ามาครับทุกคน
มีพี่คนหนึ่งยืนอยู่
มีตู้ไหม
เอาในนี้ไม่มีเทียน มีวะ
เฮ้ยหลบก่อนมันมาเอก
มีตัวหุ่นยืนอยู่
มีแต่ลูกบาสอะ
สติจะหมดแล้วด้วยกู
หมดแล้วสติแล้ว
ผมกำลังล็อกอินคอมพิวเตอร์อยู่
อุ๊ย
เฮ้ยผมได้เข็มทิศว่ะทุกคน
ไม่
สวยเลย
แล้วโยนบาสทำไมอะเราอะ
มันรู้เหรอไม่น่ารู้ปะ
รู้ไหม
เฮ้ยผมกินยาแล้วสติเพิ่มละชิวๆละ
เจอจุดออกแล้ว
มันสติหมดแล้ว
ผมต้องขอเข้าตู้หน่อยผมไม่มีสติแล้ว
ผมมีเข็มทิศผมเห็นแล้วเทียนอยู่ไหนผมรู้แล้ว
ผมว่า ไอ้โน้ตบุ๊กนี่มันใช้การได้ว่ะ
เอาโน้ตบุ๊กผมเก็บโน้ตบุ๊กมามันเจอทางออกเก็บโน้ตบุ๊กมาเจอทางออก
อ๋อ ทางออก
เฮ้ยเบิร์ด
เออ
อยู่บนเนี่ย
ไม่ได้อยู่
ไม่ใช่ อันนี้ผม
อีวานล่อหน่อยเพราะว่าเทียนอยู่ตรงกลางเนี่ยในห้องนี้มี กำลังทำลายอยู่
มอง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ล่อไป
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
ถือลูกบาสเลยโยนใส่
เควียงใส่แม่งเลย
ยาง
เอาชิบหายอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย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 แม่โจ้แม่โจ้
นี่เฮ้ยปวดตาแล้วมันปวดตา
ควางใส่แม่ง
ดับก่อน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 ดับยูดับยูดับยู
ปวดตา
มึงมา
เลยลูกบาสเลยลูกบาสเลยลูกบาส
จุดแล้ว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 
ทางนี้ต่อเลยครับ
ลูกบาส ลูกบาสคว้างใส่มัน
โอ้เหรียญโคตรเยอะ เฮ้ยผมเจอกุญแจอีกแล้ว
มันเหมือนมันยืนร้องไห้อยู่เลยอะ
แป๊บนึงผมพังตู้ก่อน
เหรียญนั้นไปทำไมวะปลาเหรอเอาไปหยอดเหรอ
ไปทางไหนกันวะ
มันมีกุญแจในนี้ สวยได้แล้ว
โอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้โหตายแล้ว
โหมันทุบทีเดียวพังเลยมันทุบทีเดียวพังเลย
ผมมีเป่าคุยอยู่
เอาเป่าคุยเป่ามัน
มาเป่าอะไรอ่ะ
เป่านะหนึ่งสองสามไปเลย
วิ่ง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 สวนวิ่งสวน
วิ่ง วิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ออกขาตายครับ
ออกทางไหนวะทางนี้ทางนี้ทางนี้ ชิบหายผีมา
เฮ้ยไอ้ฮานาโกะ
ผีฮานาโกะในห้องหนำนะ
โอ้
โอ้โห
แล้วเราทะลุไปยังไงอะ
โทบัต
เอาลูกบาสปาใส่หน้าน้องได้ปะ
ลองดู
น้องน้อย
ว้าย โหลูกบาสน่าจะปาใส่หน้าได้ว่ะ
ออกทางไหน
มันมีทางเดียวอะมีทางเดียวเอาลูกบาสปาใส่หน้าได้ปะ
ออกทางเดียว ทาง
มี
เฮ้ยผมมี
พี่เบิร์ดลองเลย
นี่อยู่
ไอ
ว้ายมาอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยสวยไปเลย
วิ่งไม่ได้ค่ะ
แล้วน้องล่ะ
เดี๋ยว น้องอยู่ไหนวะมองไม่เห็น
น้องหายไปแล้ว
หายไปแล้วหายไปแล้ว
หา
วิ่ง
ต้องหาตู้เพิ่มสติก่อน
ไม่ได้นะบอกก่อนนี่มีลูกบาสใครไปเอาถือไว้เลย
ในนี้จุดกันยังอะในเนี้ย
ยัง
มาจุดในนี้ดีกว่า
โอ้โหแล้วพี่เขา
ไปเลย
โอ
ยืนเต็มไป้หมดเลยจะจุดในนี้
มันมีตัวหนึ่งเป็นตัวจริง
นี่คนนี้ตัวจริงคนนี้ตัวจริง คนนี้ตัวจริง
แล้วเขาทุบอะไรอยู่น่ะเขาทุบกำแพงอยู่น่ะ
เดี๋ยวผมเข้าไปจุด ผมละจุดอยู่
จุดเลยจุดเลยจุดเลยผมเข้าตู้ก่อน
เขาโหกันใหญ่
โอเค
เฮ้ย
เอ้า
แป๊บนึง
มีตัว
ฮี
เอ้า
จริงอีกตวง
ดาว ฮีดาว
หายแล้ว
ช่วยผมหน่อยครับ
ออกมาก่อนออกมาก่อน
คานออกมาได้ไหม
ออกมาได้ไหม
ไม่มียาเลยว่ะ
เมื่อกี้ EVA Gamer มาเข้าตู้ใช่ไหม
ใช่ใช่มีซามูไรเดินมาอยู่มีซามูไรเดินมานะ
ผมกำลังเดินไป
ผมนึกว่าอีวาผี
ไม่ผี
ผมตกใจ มันมีตัวปลอมอยู่
อาเบิร์ตซามูไรเดินมา
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นไรมีลูกบาสอยู่ใช้ได้ปะวะ
มันเป็นวิญญาณไม่เหรอปลา เฮ้ย
เฮ้ยโอเค
โอ้
รู้เรื่อง
ย
ก็บอกมันเป็นวิญญาณ
<laughs> ไม่สะเทือนเลย
ปลาแล้ว ปลาลูกวัดอัดวิญญาณ
ตกลงในนั้นจุดหรือยังเทียน
จุดไม่ได้เอาจุดได้เหรอ
จุดแล้วจุดแล้ว เออ
เอ้า
ชิบหายแล้ว
จุดแล้วเนี่ยอ่ะเอา
เอา
รู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อเพราะมายืนออกกันตรงนี้หรือเปล่า
เออ
แป๊บนึงเคี้ยวเนื้อก่อน
มันไปยังตะกิดรีบออกมาชุบนะ
มองให้ผมเปล่า
มองก็พยายามมองอยู่อะมองตะกิดมองไปชุบไปดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โยนลูกบาสได้ปะวะ โยนไม่ได้ด้วย
อะไรคืออะไร
ให้ผมไปเกิดเลยปะล่ะ
มันเกิดได้ครั้งเดียวหรือเปล่า ชุบก่อนชุบก่อน
ชุบทีคนชุบทีคน
ทีละคนทีละคน
โอ้ยเอ้าชิบ
เออโอ
คนนึงต้องไปเกิดว่ะ
ต้องมองนะ
นันดา
เสร็จแล้วเทียนที่กี่เดมวันนี้
นันดากายโย นันดากายะ
อะไรอ่ะ
บลูเซติกาปิโด
ไปวะโอ้โห
ทางไหนต่อครับพี่ไม้
เฮ้ยใคร
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาพร้อม
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
เลย
พี่มาแล้วปลาลูกบอลสวย
ไม่ใช่
โอ้ยคอหักเลย
ไปเลย
ไปแล้ว
คอหักมาเลยโอ้โหพี่
หายเอ้ยเต็มเลย
โอ้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยเย้ย
ชิบหายแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยผี
เอาปะเบิร์ดดีกว่า
ไอ้สัตว์ ไอ้ผีเหี้ยเดี๋ยวก่อน
วิ่งตามไม่หยุด
อย่า
ห้องนี้ก็ล็อกอยู่ห้องนี้ห้องนี้ก็ล็อก
โอ้โหซามูไรก็ไป
เต็มเลยเต็มเลย
วิ่งก่อนโว้ย
ซามูไรมาซามูไร
หาที่แอบก่อน
ห้องนี้ก็ล็อกล็อกหมดเลย
ชิบหายละ
ชิป สกิด ผมมี ไอ้นี่อยู่ ไปชุบไอ้ใครก็น่ะใครคนนั้นคานมา
เบิร์ดเปล่า
ตามไปอยู่
เอก
ฉันเอง
หรือใครวะ ฮี
อีถอยหลังมา
เฮ้ยเฮ้ยผีวิ่งมาเฮ้ยผีซาโตโกะ
ชิบหายแล้วเอก ก
ผมยังไม่ลุกเหรอ
ลุกแล้ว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 
ลุกแล้วลุกแล้ว
เอ้า จอมันต่ำเมื่อกี้
แต่ จะไปชุบไอ้นั่นยังไงอะเบิร์ดอะ
โอ้โห
ตรงนี้ห้ามวิ่ง
ห้องนี้มันตันนี่หว่า
มันมีกุญแจไหมมีกุญแจไหม
ไม่มีแล้วอะ
ชิบหายแล้ว ตอนนี้มีกุญแจไหม
โอ้ยเอกเคี้ยวเนื้อตุ้ยเลย
อร่อยมาก
มันเคี้ยวอยู่เนี่ยมันเคี้ยวโอ้มัน
ผมมาแบ่งบ้างได้ไหม
อย่าวิ่งอย่าวิ่งตรงนี้ห้ามวิ่ง เดี๋ยวจานตีนะ
แต่ว่าตอนนี้สติไม่มีแล้วอะ
ร้อนสุดแล้วเนี่ย
รถแบบมันแงะอะไรวะเนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่
ไป
เห็นด้วยเลย
ไปหากูเจออะไรอ่ะเอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยผีโมนาลิซา
โอ้โหโมนาลิซา
หมดเลย
โอ้
โอ้โห
วาย
แม่โจ้โคลามา
หายละ
ดาวกันไม่พัก
เฮ้ย
เฮ้ยโมนาลิซามาแล้ว
สงสัยต้องผ่อน
เอ้ยเอ้ยโมนาโมนา
เฮ้ยโมนา
โมนา
โมนาธาตุน้ำ
เออเออทำไม
แล้วใครอยู่
โอ้จ้า
ข้างผมนี่
วิ่งไม่
ผม
วิ่ง วิ่งไม่ได้ พี่เอกรอดได้ไงวะ
อย่านะโมนา
โอ้โหไอ้เบิร์ด
โอ้โหโมนา
โอ้โหโมนาฮัลโหลโมนาโมนาฉันวิ่งไม่ได้โมนา
นี่พี่กิตไหม
เฮ้ยใครอะเฮ้ยไม่ใช่ผมนะผม
พี่กิตตัวปลอมพี่กิตตัวปลอม
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมนะ ตัวจริงเนาะตัวจริงคานอยู่
hard มันบันเทิงดีว่ะบันเทิงแบบแปลกๆ
โอ้โห ตัวเดียวก็แย่แล้ว อันนี้เหมือนยกมาทั้งโรงเรียน
มันไปแล้วบอกนะผมเคี้ยวเนื้อรอก่อน
ตามมามา ปะเบิร์ดเข้ามาเข้ามา มารวมตัวมารวมตัว เหมือนสมุไรก็อยู่ในนี้นะ
ไปยังอ่ะ
ยัง
ผมพยายามเอาหน้าเข้าตูดตะกิดอยู่
เดี๋ยวมันเข้าได้ปะเนี่ย
เปิด
กดเปิดประตูเองได้เปิดประตูเองได้ด้วยคนตายเปิดได้ด้วย
มันคนละทางนี่หว่า
เอาปะเบิร์ดไปไหนอะ มานี่มานี่
นึกว่าเข้าทางนี้ได้
มา
โอ้ยเอ๊มันอยู่ไหนวะ
อยู่ในตู้อยู่ตู้
ผมอยู่ในตู้เนี่ย
อ๋อเหรอ
ผียังอยู่นะไอ้ผีตุ๊กตา
เอาไม่ผมลุกแล้ว เอ้าไม่ผมขยับไม่ได้อะโอเค
ใจเย็นยังไม่ได้ลุกเลย
เฮ้ยบนกระดานดำมีอะไรอะ
ผีไง
โอ้
เฮ้ยผมขอเข้าตู้ก่อนฟื้นสติฟื้นสติ
ขอรี
เฮ้ย
โอเคโอเค
บนกระดานดำก็มีผีว่ะเอกใช่ปะวะ
ใช่เหรอ
ไอ้นี่ผีเหรอ
อ้าวผีกระดานดำไง
ผีกระนันนำ
เออ
ผำกระนันดีอ่ะ
ต้องเซ็นเซอร์ไหมอันนี้
ทำไมวะเนี่ย
ผำไม่ใช่
หัวทำไมวะ
อ๋อ
งง
ขอตู้นึงขอตู้นึงไม่ไหวสติหายสติหาย
เออ หวนเพื่อ
โอ้หนีหนีหนี
อะไรอ่ะ
เฮ้ยผมอยู่ในตู้อยู่ผมชาร์จแบตอยู่
ชิบหายแล้วมันมานะปิดไฟหลบด้วย
อะไรอะอะไรมา
โอ้โหโอ้โหปิดไฟก็ไม่ช่วยอันนี้
อุ้ย โมนาลิซาโมนาลิซา
โอ้มา โอ้โหหมาไม่พัก เหนื่อยด้วยกู
โอ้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 
ยา โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออมึงฆ่ากูเถอะถ้ามึงมาขนาดเนี้ย
ทางตันทางตันทางตัน
โอ้โห อ้าวคุณจิต
โคตรแม่งเลย
เฮ้ยมัน
ใครลง
ฆ่าผมแล้วมันฆ่าผมแล้วมันฆ่าผมแล้วมันไปแล้ว
ไม้มึงมีใช่ไหมมึงถือเลย
วิอันนั้นใครอ่ะ ใครเดินมาผีเหรอ
แอบเห็นไหมเขียวๆกูถืออยู่เนี่ย
เห็น
เฮ้ยมีใครเดินอยู่หน้าห้อง
เขียวอีเนี่ย
มีไม่รู้ใคร
ตัวปลอมนี่หว่าเฮ้ย
เอกจะตัวปลอมเหรอ
เจอตัวปลอมเกือบแล้ว เกือบเชื่อแล้วเฮ้ยไอ้นี่ตัวจริงสวยแล้วกู
ข้าง ตรงนี้มีตู้เยอะตรงนี้มีตู้เยอะมาตรง
ผมมา
ตู้เยอะมี
นี้มีตู้เยอะ
แล้ว
ตู้เยอะ
เอ้ยอันนั้นไม่ใช่ผมนะ
เฮ้ยโมนาลิซาเอกมาแล้ว
โมนาลิซา โมนาลิซากูเข้าตู้แล้ว
เฮ้ย
กูเข้าตู้ละ
ผมขอด้วย
มันทะลุประตูเข้ามาหาเลย โอ้ย
เฮ้ยมันพังประตูเข้ามา
มันกำลังพัง โอ้โห
โอ้โห มันจับเสียงไหม โอ้โหโมนาลิซาลอยมาเลย
มันเปิดตู้ได้ไหมโมนาลิซาเนี่ย
มันไม่มีมือนะน่าจะเปิดไม่ได้
โมนาลิซาหน้าลอยมาเลยหน้าเทา
มันเทิงกันไปปะวะ
เฮ้ยเหลือแค่ไม่กี่อันเอง
สองอันเองไง
โอ้แต่ประตูพังแล้วนะไม่มีอะไรป้องกันเราแล้วเนี่ย
อ่าใช่ ประตูกระเด็นนี่ อุ้ยข้างนอกมีหุ่น
นี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมตั้งกล้องไว้อันนี้เลย
แล้วกล้องมาทำ
ทำไม่ได้อ่ะ
จับความเคลื่อนไหว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทีนี้มันก็จะเดินไม่ได้แล้ว
จริงเหรอ
นี่ไงเห็นไหมเราลองไม่มองดิ
จริงเหรอ
เออว่ะ
เออว่ะเออว่ะ
ไหม
เออ
เฮ้ย เอกแม่งเก่งว่ะ
เอกไปเอากล้องมาจากไหนวะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันผมเจอมา
มีอันเดียวใช่ไหม
เฮ้ยของดี
นี่ไอ้เทียนอยู่นี่ใช่ไหมใช่ไหมมีไหม
ดูเก็บทีให้
พี่ไหม
เฮ้ยมันมีโต๊ะ
ใช่ใช่ใช่ตรงมันชี้แดวเลย
เออ
โอเคผม
ชี้แดวเลย
เปิดละ
ไปตู้ด้วยไปตู้ด้วยไปตู้ด้วย
โอ้โหต้องทำลายนี่ก่อน
อ้าว
อ่ะย่อ
เฮ้ยผีมาผีมา
ชิปแล้วทำรีบทำลายรีบทำลาย
ผีมา ด่วนเลยด่วนเลยปิดไฟ
กดอยู่กดอยู่
เฮ้ยอีวามาอีวามาไม่ใช่
อีวาตัวปลอม
เอ้ย
ตัวปลอม
อย่า
ตัวปลอมไอ้เชี่ยมองหน้า
อย่าเลย
มึงเหนื่อยนะ
กูด้วย
อย่า
มึงถอยไปเลยนะ
อย่ามาช่วยกูไปละ
ออกไป ออกไป
โอเค
เปิดแล้วเปิดทางแล้ว
โอเค
มันตกลงมันไปไม่ไป
เดินเป็นเพื่อนเลย
เดินเป็นเพื่อนกูเลย
โอ้
เฮ้
โอ้
ย ชิบหายแล้วพี่กิต
หนีไปหนีไป
เฮ้ยโมนาลิซาโมนาลิซามา
เฮียแล้ว
หนีไป
พี่เกต
เอาชิบหายแล้ว
พี่เกต
เอาเฮีย
ไปแล้วค่อยมาเจอกันห้องนี้นะ
ไม่ผมจะตายเอา
เออเออ เฮ้ย
ต้องเกิดหนึ่งคนอะ
เจอเทียนป่ะในห้องนี้
ต้องเกิดหนึ่งคนใครเกิดตอนนี้ผมเบิร์ดอยู่ในห้องเทียน
มีเทียน
เอกไหมเอกไปอยู่ไหนวะเนี่ยถ้าเกิดอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหแล้วลุยผีมาไกลเลยนะ
เกิดได้อีกแค่ครั้งเดียวนะอีกแค่ครั้งเดียวนะ
ผมเกิดแล้วกันผมเกิดนะ
โอเค
เออจัดไป
ไปไหนวะเนี่ยโคตรไกล
เหลืออีกหนึ่งเหรอ
โอ้โหแล้วแม่งมีผีอยู่นี่ด้วย
เออ
มึงวะ มึงเอาไปเถอะ
เต็มปากเลยเต็มปากเต็มคำ
เกิดได้อีกครั้งหนึ่งเกิดได้อีกครั้งหนึ่ง
เอา whetstone มา
ไก่โคตร โอ้ย
ปักไว้ฮะ
เฮ้ย
ชิปละ
เห็นปะ เห็นปักหมุดปะ
เฮ้ยอีวาตัวปลอมไปอีวาตัวปลอมไป
เอางี้เดี๋ยว กูคาน
มันเดินมาตามเสียงอะ
ตรงนี้มันมีโมนาลิซาด้วย
ดูของแป๊บนึง
คุณกิตกับไม้ก็เดินออกไปก่อนก็ได้แยกๆกันไปเพื่อเอก
นี่เนี่ยกำลังแยกกันโอ้โหตรงนี้เต็มเลยว่ะ
จะได้ชุบ
อ๋อ
โอ้ย
อีวาตัวปลอม อ๋อไอ้นี่มันล่อผีนี่
ชิปละ
ไอ้ลูกกลมๆนี่
ใช่ไอเสียงนั้นมันเอาไว้รอบนี้
เอา แล้วผีอยู่นี่สองตัวเลยเหรอ
ตายแล้วตายแล้วโอ้โห
โอ้โหแม่งมาเต็มเลย
โอ้ฝูงเลยวะเนี่ย
เป็นฝูงเลย
มาเป็นฝูง
ฝูงอะไร
เอาตายตายซ้ำกันตายเออ โอเค
เหลือเราสอง
อันนี้ก็ตัวปลอมเหรอ
ปะเบิร์ดตัวจริงตัว
ตัวจริงตัว
ชิบหาย
จริงตัวจริงตัวจริง
จริง
แล้ว อ้าว
ตัวจริงตัวจริงนี่
โอเค
ผมมี
แต่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเบิร์ด
ข้างหลังอะข้างหลัง
ข้างหลังอะ
เฮ้ย ออกไป ไม่อย่ามาย่อใส่กู
มีย่อมีย่อด้วยมีย่อด้วย
อย่ามาทีแบ็ก
ไปกี่ตายยังวะ
ตายแล้วดิ
อุ๊ยโอ้โหทางออก
โอเคเหลือสองคน
อันนี้คือทางออกของแท้
ตอนนี้เหลือฮีกับพี่เบิร์ดอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยในห้องนี้
โอ้ล็อกอุ้ย
เอ้ยมีกุญแจ
เทียน
มีเทียนมีเทียนมีเทียนพี่เบิร์ดในนี้
อยู่
มีเทียนจริงนี่มีเทียนจริง
อ้าวแล้วมันไขไงวะ นี่ โอเค
เออ
แล้วนี่เงาใครอ่ะ
ว่าเงาเงาโอ้โห
โอ้ย
อีกฝั่งอีกฝั่ง
จุดกำลังจุด ใครมันพังประตู
มีคนเดินมาข้างหลังนะ
อ๋อ
โอ้
อุ้ยมีคนมาจริงพี่เบิร์ดผมมีลูกบอล
อุ้ย โยน
นี่ไงไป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 
เอา
ไป
ไปไป
แล้วโยนให้มันโกรธนะ
ไปโยนมันโกรธก่อนทำไม
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยเหนื่อย
ห้องดนตรีห้องดนตรี
มียาเกลื่อน
เฮ้ยมันตามมามันตามมามันตามมา โอ้มันตามมา
ไม่ได้ผมมีลูกบาสอยู่
โอ้โห
เออ ผมมีลูกบาสผมมีลูกบาส
แล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เข้าปะวะ
ไม่เข้า
โอเคโอเค
ลูกบ้าศักดิ์สิทธิ์
เอ้ยลูกบ้านศักดิ์สิทธิ์ว่ะ
ลูกบาสนี่มันมีพลัง
มันพังประตูแล้วมันไม่เข้าด้วยว่ะ
เออ
มันแบบโชว์มันโชว์พาวเหรอมันโชว์พาว
สุดยอดอ่ะ
เหลืออีกจุดเดียวไอ้จุดที่เราตายกันนั่นแหละใช่
เหลือจุดเดียว
คุณคิดว่าจะรอดกี่คนครับ
อืม
10
เล่นได้แค่สี่
เล่นกันสี่
เฮ้ยเฮ้ย
เบียร์บอลไปเชีย
โอ้โหโอ
ไป้
ย
ไปแล้ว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 โอ้รีเฟกวัยรุ่น
แม่ง jump scare แบบโอ้โห
รีเฟกวัยรุ่นเหรอ
เอานี่มันทางออก
ทางออกไม่ใช่เหรอนะ
เอาชิบหายแล้วมัน
เฮ้ยมันมา
อ้าเหี้ย
เอาเป็นผี
เฮ้ยผมรอดผมมีเครื่องราง
โอ้โหเอกมีเครื่องรางอาถรรพ์ว่ะ
โอ้แล้ว
ไปก่อนไปก่อน
แต่ว่า เบิร์ดหลมไปแล้ว
เอกอุ้ยอ่ะ
โอ้โหเดินเป็นนั่นเลยนะ
ไอ้เครื่องรางนี้มันใช้ได้ตลอดเหรอ
เชีย
ไม่มาใช้ครั้งเดียวมันก็หายไปไง
อ๋อ
ไอตัวนี้มาด้วยเนี่ย
พี่หุ่นพี่หุ่น
ตาเนี่ย
พี่หุ่น
ที่หุ่น มาอะไรเยอะแยะวะเฮ้ย
ตอนนี้เบิร์ดกำลังโก่งโค้งอยู่ตัวทางออกว่ะ คือไอ้เบิร์ดกะเป็น Dead by ใช่ไหมพอไอ้เอกจุดปุ๊บหนึ่งคานออกเลย
เชีย
เออคานออกได้ปะวะ
เฮ้ยโอ้โห
ไม่รู้
อ้าวเบรกประตูด้วยลูกบาส
มันเอาหัวโขกมันเอาหัวโขก
เอาเลย เก่งจริงเข้ามาเลยกูไปละ
จิตเหม็นเด้งเดี๋ยวมีตัวดักอยู่ระวัง
โอ้โห ต้องให้ป่าเบิร์ดมอง
เฮ้ย
มองอยู่มองอยู่
โคตรสุด
เอ๊ะ โดนลูกบาส
อ้าว
ไปแล้ว
ด้วย
ให้ป่าเบิร์ดโดนแทน
เออ
โคตรสุด
อันชุบแล้วก็ล้มมาได้ มีกี่ลูกวะฟาดอ่ะ
เยอะ
มันมีกี่ลูกวะ
เอาป่าเบิร์ดโดนต่อ
เออ
ไอ้เหี้ย
มันมีกี่ลูก
ไอ้เหี้ย
มันมีกี่ลูก
เดี๋ยว
โอ้ยแม่งเอ้ย
ทำไมมันเกิดได้คนหนึ่งไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ไม่นะ
มันเกิดได้คนหนึ่งนี่เออ
ไม่ได้แล้วหมดแล้ว
เอาเหรอ
เออ
มามีโต๊ะดอกไม้
โอ
โอ้้
จบสวย
จบสวยนะ
จบ
สวยนะ
จบดีฉาก
จบดีจบดีจบดี
ฉากจบแบบ
เป็นฉากที่เราคาดหวัง
bad end
เอา nightmare ไหม nightmare
โอ้โห
โอ้โห เมื่อกี้ฮาร์ดยังไม่ล็อกเกอร์เลย
ปิดแบบพี่ฮาร์ดล็อกเกอร์
มันเป็นไงพี่ฮาร์เกอร์
เอาละครับก็
โอเคของจริงของจริง
เสียงไป
อันนี้ของจริง
ไอตัวออ่างนี่แม่ง หลงทุกคำเลยผมงงมากเลยว่ะ
อันนี้ของจริง
เริ่มต้นด้วยตัวอทีไรกูแตกทุกทีเลย
เด็กบอกตัวจริงครับพี่ตัวจริง
ของจริงอันนี้ของจริง